ที่จังหวัดสมุทรสงครามครับได้จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งเป็นครั้งที่2ครับ ที่วัดช่องลมตำบลบ้านปรกอำเภอเมืองสมุทรสงครามนายรณัชชัยพุ่มเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่2พร้อมมอบต้นกล้าพันธุ์ผักสวนครัวให้กับผู้นำชุมชนได้นำไปปลูกเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและก็เยี่ยมชมการให้บริการตามโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่การสาธิตและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์การเกษตรขององค์กรเกษตรกร โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ มีเป้าหมาย รวมถึงแก้ไขปัญหานะครับให้ได้ โดยดีแล้วก็ได้รับบริการทางการเกษตรอย่างเช่นการวิเคราะห์ดินการวินิจฉัยโรคพืชโรคสัตว์รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและฝึกอบรมความรู้การเกษตรควบคู่กันไปกิจกรรมภายในงานครับมีการเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่คลินิกดินคลินิกพืชคลินิกข้าวคลินิกปศุสัตว์คลินิกประมงคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกบัญชีคลินิกเกษตรและสหกรณ์คลินิกอารักขาพืชรวมถึงการให้บริการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เช่นเดียวกันครับกับที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านคลองปีกนกหมู่ 4 ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้เปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการที่จะแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงและสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานวิชาการหน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันครับพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหาให้ได้รับบริการทางการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวกัน